ก่อน
ยายไปไหน
ไปแบกต้นกล้วย
ไปแบกที่ไหนอ่ะ
เนี่ยป่าเนี่ย
โอ้ปลูกเองเหรอ
ปลูกเอง
ยาย
ครับ
ยายเราหลานรักด้วย
ไหนหลานรักของยายอ่ะ
หันมาดิฮะ
โอ้หลานรักก็ถือจอบไม่ขยันจังเลยเนี่ย หลานรักถือจอบ
กว่าแค่กี่เดือนเอง
ลกนิดนึงนะคะ ไปดูยายแบกต้นกล้วย
เอ้ย
อันนี้ยายตัดตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ตัดตั้งแต่เช้า
โอ้โอ้ยายแบกไหวไหมช่วยไหม ช่วยแบกไหม
ไหว
เอาแบกไปทางไหนไปทางนู้นไหม
แต่ไปทางนั้นนะไปทางต้นมะกอเนี่ย
อ่ะตั้งต้นมะกอ เอาหลานรักช่วยเลย
อ้าวหลานรักช่วยยายโอ้
หลานรักระวังยางนะ เสื้อขาว โอ้นิวตัน สุดทึ่ง เมื่อนิวตันแบกต้นกล้วยกับยาย นิวตันก็เป็นหลานรักของยายนะคะ ก็ถือจอบอันนึงนะคะ แล้วก็ช่วยยายแบกทางหาง เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า ยายกับหลานคู่นี้เขา แบกต้นกล้วยไปทำอะไรกัน ตั้งก็ช่วยยายแบกต้นกล้วย หนักไหมลูก
เอาเอเบนหน่อยเบนหน่อยหนูเบนไปทางนู้นเบนทางนู้นทางโอ่ง
โอ
เอาค่อ้ยวาง ค่อยวางครับ โอ
ยายหั่นต้รงนี้เหรอคะ
เก่งจังเลยนิวตัน
หั่นตรงนี้เหรอต้นกล้วยอ่ะ
หั่นตรงนี้แหละ
อ๋อ แล้ววิธีการหั่นเขาทำยังไงกัน
ปูกระสอบก่อน
อ่าปูกระสอบนิวตันดูนะ ยายทำอะไร ปูกระสอบก่อนอันดับแรก
เดี๋ยวหาขอนก่อน
อ่ามีขอนด้วยเหรอ
ขอนมาลอง อ้าว
โอ้นิวตันเตรียมมีดให้หลายอันเลยอ่ะ เออเก่งจังเลย
อัน
เตรียมมีดให้ยายด้วย
มาดูยายจะทำไหน ก็นี่ลองนำไม้ลองก่อน
อ๋อ เอาไหน ไม้เหรอครับลูก
ไม้
โอ้ อันนี้หั่นไปทำอะไรคะ
หันไปเลี้ยงวัว
มอ
อ๋อ
เลี้ยงวัวตอนเย็นฮะ
อ๋อนิวตันช่วยเลี้ยงไหมล่ะ ช่วยยายเลี้ยงวัวไหม
เลี้ยงฮะ
เลี้ยงด้วย แล้วได้เอาอาหารให้วัวไหม
นิดนึง
ได้เอาอาหารให้วัวไหมลูก
ครับ
ครับ โอ้ หลานรักเนาะ ดูนะยายคือ วิธีการหั่น แล้วแล้วเวลา
ใจกลางกล้วย
วัวกินแล้วมันจะเป็นยังไงอะยาย
วัวกินแล้ว มันก็ทำให้ วัวเติบโต
อ๋อ วัวเติบโต แล้วมันต้องใส่อาหารอะไรไหม
ใส่ใส่อาหารด้วย
ใส่อะไรคะ
ใส่ลำ
อ๋อ ใส่รำ แล้วเลี้ยงกี่ตัวเนี่ยวัวเนี่ย
เลี้ยงสี่ตัว
โอ้ ยายเลี้ยงวัวสี่ตัวเลย โอ้ไอ้นี่หั่นทุกวันไหม
หั่นทุกวัน
แล้วแล้วกินทีนึงเยอะไหมสี่ตัว
ครึ่งกะละมัง
ขึ้นกระมังไหนกระมังเนี่ยเหรอ
กะละมังนี้
อุ้ยนิวตันเก่งอ่ะเอากระมังมาให้ยาย
นี้
โอ้เลี้ยงสี่ตัวตัวผู้กี่ตัวคะ
ตัวผู้สองตัว
แล้วตัวเมียล่ะ
ตัวเมียสองตัว
โอ้แล้วเราต้องสับเอ่อสับละเอียดไหมคะ
ไม่ต้องละเอียดมาก
อ๋อยายก็ทำวิธีการสับให้ดูนะคะว่าไม่ต้องละเอียดมากแล้วเวลากินวัวมันต้องเคี้ยวด้วยไหมมีฟันไหมวัว
ต้องเคี้ยวด้วย
อ๋อมันเคี้ยวด้วยเหรอ
เคี้ยวด้วย
วัวมีฟัน
ถ้าไม่เคี้ยวมันจะกลืนลงได้ไงอะ
วัวมีฟันอ้าวเหรอ
แล้วก็ต้องมาย้ายเอื้องอีกทีหลัง
อ๋อยายยายเอื้องนี่คืออะไร
ย้ายเอื้องคือเอาอาหารเข้าไปแล้วเอาออกมาใหม่
อ๋อคือยายเอื้องใช่ไหม
ใช่
อืมวัวมีฟันหน้าไหมยาย
วัวมีข้างหน้าข้างล่าง ข้างล่าง
มีแต่ฟันข้างล่างเหรอ
ข้างบนไม่มี
เอาเหรอเอาเพิ่งรู้นะเนี่ยวัวมีแต่ฟันข้างล่างน่ะ
ก็มันเคยมีตำนานเลย มันมีเจ้าของคนหนึ่งอะที่เขาแบบใช้แรงงานพวกงัวควายอย่างหนักอะฮะ
อ๋อโอเค
แล้ววันหนึ่งอะงัวลูกงัวมันก็ร้องไห้ แล้วแม่มันก็ทนไม่ไหวเจ้าของมันก็ดึงเชือกไปให้มันไป
อืม
แล้วมันก็วิ่งจนหกล้มจนฟันข้างบนหัก
อ๋อ อ๋อโอเค
แล้วมันก็บอกว่าขอสาบานไว้ว่าจะแบบทุกชาติไหนก็ตามแต่ไม่มีฟันข้างบนเลย
อ๋อนี่คือตำนานนะคะยาย
ใช่
อ๋อยายเลี้ยงวัวมานานยังคะ
เลี้ยงมาสิบกว่าปีแล้ว
โอ้เกินกว่านั้นไหมน่าจะเกินกว่านั้นนะไม่ใช่สิบกว่าปีแล้ว
มีงัวหลวงด้วย
เกินกว่านั้น
เกินกว่านั้นอีกเหรอ
ใช่
อ๋ออันนี้เสร็จแล้วเหรอคะเนี่ยหนึ่ง
เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเอาใส่
โอ้อันนี้หนึ่งกะละมัง
ที่กะละมัง
แล้วแล้วเป็นแม่วัวกี่ตัวลูกวัวกี่ตัวคะ
แม่งัวสองตัว ลูกงัวสองตัว
แล้วตัวผู้อ่ะมีไหม
มีตัวเดียว
มีตัวเดียว
มีหนึ่งตัว
หนึ่งในสาม
อ๋อตัวผู้หนึ่งตัว
ยายใส่มันนัวเปล่ะจ้ะ
ยังยังยังไม่ใส่ยังไม่พอ
อ๋อยังไม่พอเลยโอ้นี่ก็คือแล้วแล้วแต่ละตัวมันกินเท่ากันไหมหรือว่าแล้วแต่เราจะให้
ลูกงัวกินน้อยกว่าแม่งัว
อ๋อ
แม่งัวจะกินเยอะ เพราะลูกแม่งัวตัวใหญ่
อ๋อ อ๋อแม่วัวตัวใหญ่กว่าเขากินเยอะกว่าเนาะ
แต่ลูกงัวตัวตัวเล็กตัวเล็กกว่า
อ๋อลูกแม่วัวตัวเล็กกว่าเอ้ยแม่วัวตัวใหญ่กว่าลูกวัวตัวเล็กกว่า
ใช่
อ๋อนิวตันก็เอาเก้าอี้นะคะมาช่วยคุณยายนะคะนิวตันก็นั่งเลยอ๋อเราก็สับไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ใช่ใช่สับไปเรื่อย
เอ่อ วันหนึ่งกินกี่ครั้งคะเช้าเย็นหรือว่าวันละครั้งหรือไงคะ
ๆวันละครั้งตอนเย็น
อ๋อวันละครั้งตอนเย็นแล้วกิน
ตอนเย็นวันละครั้งครับ
ใช่
ตอนเช้าได้ไหมหรือว่ามันแล้วแต่เราสะดวก
แล้วแต่สะดวก
แล้วแต่เราสะดวก
อ๋อแต่เราคือเรา
แต่ตอน ตอนเช้าจุกจูงไปล่าม
อ๋อ
จูงไปล่ามกินหญ้า
แต่ตอนนี้ไม่ได้เกี่ยวหญ้าแล้วใช่ไหมคะ
ไม่ได้เกี่ยวแล้ว เพราะว่าหญ้าไม่มีเกี่ยว เพราะมันเป็น
เอาเลยครับ
ฤดูแล้ง
นั่งเขา แม่บอกนั่งลง
อ้าวน้องติวเตอร์ไปไหนมา
น้องลิเตอร์นั่งลงลูก
ไปไหนมา
อ๋อ แล้วคือเราเราสะดวกกันตอนเย็นใช่ไหมคะ
เพิ่งเห็นนะเนี่ย
แล้วก็
ใช่ใช่
เราก็สับเป็นตอนเย็นเนาะ
ใช่
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง
เดี๋ยวยายหั่นเองน้องตั้นเดี๋ยวโดนมือ
อ่า น้องตั้น น้องตั้นก็อยากจะช่วยคุณยายนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหั่นก่อนเดี๋ยว
ช่วย
อ่านะน้องติวก็ขยันนะคะ
ให้นิวตันสับ
เนี่ย ขยันมาช่วยคุณยายด้วยนะคะ อ่า น้องกีตาร์ น้องกีตาร์ก็มาช่วย น้องการ์ตูนก็มาให้กำลังใจยาย อ๋อวันนึงก็คือครั้งหนึ่งใช่ไหมคะ
สับละเอียดมากไหมยาย
ค่ะ
กินแล้วเพื่ออะไร เพื่อให้มันโตแล้วก็
ให้มันผลิตน้ำนมได้ดีป่ะ
มันเกี่ยวไหมมันเกี่ยวกับความร้อนอะไรในร่างกายไหมคะ
เกี่ยวกับความร้อนในร่างกายทำให้ทำให้เย็น
อ๋อทำให้วัวเย็น
หยวกจะทำให้ ทำให้เย็น
แล้วมันทำให้วัวอ้วนไหม
ผู้ปัญญาของคนเลี้ยงวัว
อ้วนอ้วน
วัวอ้วนด้วยเหรอคะ
อร่อย
ใช่
แล้วเราใส่อะไร ใส่รำหรือว่าใส่อะไร
ใส่ลำ
ส่วนผสมคือรำอย่างเดียว
ก๋วยเตี๋ยวอร่อย
ใช่
อืม แค่รำมันก็หอมแล้วเนาะ
มันเป็นอาหารเสริมไงคะ
อ๋อ อาหารเสริม
ให้ร่างกายมันแข็งแรงใช่ป่ะ
ใช่
อ๋อ แล้ว แล้วมีอาหารวัวนี้ต้อง ต้องไหมคะ
ไม่ต้องไม่ต้อง
อาหารวัวเนี่ย อ๋อ อันนี้ อันนี้ก็เป็นอาหารวัวได้อยู่แล้วใช่ไหมคะ
ได้ค่ะได้
อ๋อ นี่คือนิตันก็ช่วยคุณยายสับนะคะ
อันนี้ก็แค่ไม่กี่ขั้นตอนเองขั้นตอนแรกก็มายกก็
อืมอันนี้ น้องติวก็ทำอะไร
ต้นกล้วยมา
เ
มา
ส่วน
ขียน
เลย
ขั้นตอนที่สองก็ใส่
งาน กีตาร์ก็มาให้กำลังใจ
ให้กำลังใจยาย
อ่า ให้กำลังใจยาย
เอายายไม่
อ่าสับ
อู้ยายสับเร็วมากๆเลย มีหลานรักช่วยนะคะ อันนี้ก็เป็นหลานรักของยายนะคะ น้องนิวตันนะคะ
ฝีมือการสับหมูไม่ธรรมดาเพราะว่าสับไม่ค่อยตรง
อ๋อ นี่คือฝีมือการสับนะคะ เอ๊ะ ยายคะ ต้นกล้วยต้นหนึ่งนี่ ยายหั่นเยอะไหมในแต่ละตัว
ไม่ค่อยเยอะหั่นครึ่งท่อน
หรือว่าหั่นหมดเลย
หั่นครึ่งท่อน
หั่น ครึ่งครึ่งต้นค่อนต้นเกือบหมดเลยนิดเดียว
ค่อนต้นก็คือเกือบหมด อ๋อ แล้วเรา ก็คือถ้าเกิดกล้วยหมดนี่คือยังไง คือไปเอาที่ไหนคะ หรือว่าไปซื้อมา
เอาที่สวนที่สวน
อ๋อ ยายมีสวนเองเหรอคะ
ค่ะ
อ๋อ ยายมีสวนเอง นี่ยายก็สอนวิธีการหั่นหยวกนะคะ ให้กับหลานรักนะคะ อันนี้หลานรักนะคะ น้องนิวตันนะคะ
น้องนิวเจอร์
ก็น้องนิวตันนี่ก็เป็นดาราหน้าช็อตช่องกรชัยสร้างบ้านนะคะ นิวตันครับ
ครับ
หันมาฝากช่องหน่อยแล้ว
อันนี้ก็อันนี้ยังไม่จบขั้นตอนเลยนะต้องขอก่อนนะ
อ่ะฝากช่องหน่อยลูก
เออ ช่องกอชัยสร้างบ้านนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดทุกการรับชมของคลิปวิดีโอ
อ่ะยายบ๊ายบายค่ะ คุณยาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะนิวตันเลยน้องติว
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
อ่ะน้องการ์ตูนบ๊ายบายลูก โอเค สวัสดีนะคะ ฝากกดติดตามช่องกรชัยสร้างบ้านด้วยนะคะ สวัสดีค่ะค่ะ
เพื่อแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะ
นี่นะคะเจ้าของช่องนั่งอยู่ตรงนู้น
ได้ไม่